ยางรถเก่าอย่าทิ้งเปลี่ยนขยะให้เป็นประโยชน์ สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำเสาโคมไฟโซลาร์เซลล์จากล้อรถยนต์เก่าๆนะครับเพื่อนๆที่เราไม่ได้ใช้แล้วก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆพอดีว่าผมได้ทำการสักโคมไฟโซลาร์เซลล์มานะครับก็เลยจะทำเสานะครับเพื่อติดตั้งโคมไฟครับก็ไปเห็นยางรถเก่าๆพอดีนะครับสองเส้นนี้นะครับก็เลยเกิดไอเดียนะครับเพื่อจะทำฐานของเสาเพื่อเราจะสามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเราใช้ตัวล้อรถนี่นะครับเราสามารถจะเคลื่อนย้ายหลอดไฟไปไว้ตรงไหนก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะครับเพื่อนๆผมก็ยังไม่เคยทำนะครับเพิ่งจะเป็นการทำครั้งแรกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูโคมไฟกันก่อนนะครับเพื่อนๆโคมไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับโคมไฟสองดวงนะครับ ที่สั่งซื้อมานะครับเดี๋ยวจะมาทำเสากันนะครับ ผมก็ทำการซื้อเหล็กนะครับขนาดเหล็กแป๊บนะครับสองนิ้วนะครับมาหนึ่งเส้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดครึ่งนะครับซึ่งความยาวเหล็กก็อยู่ประมาณหกเมตรนะครับตัดครึ่งก็เหลือเสาละสามเมตรนะครับเพื่อทำเสาโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตัดแบ่งครึ่งกันครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เสาสองต้นความยาวเท่ากันแล้วนะครับประมาณสามเมตรนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะใช้เหล็กเส้นนะครับเชื่อมตรงนี้นะครับแล้วก็งอขึ้นเพื่อ ทำการเป็นตัวยึดนะครับ กับปูนนะครับเกาะยึดกับปูนอีกนะครับผม เมื่อผมทำการเชื่อมนะครับเหล็กเส้น เสร็จแล้วนะครับผมก็จะดัดขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อน นี่นะครับก็จะดัดออกมาให้เป็นลักษณะนี้นะครับทั้งสามเส้นที่เชื่อมไปเพื่อจะเป็นการยึดเกาะนะครับกับปูนที่เราจะเทเข้าไป นะครับ ครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวพ่นสีกันน้องนิมนิดนึงนะครับ ตามรอยเชื่อม ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะนำล้อรถมาวางบนพื้นที่ที่เรียบนะครับผมแล้วก็ได้ระดับนะครับหาระดับนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆโอเค นะครับเดี๋ยวจะนำเสานะครับมาตั้งตรงกลางนะครับแล้วก็เทปูนลงไปเดี๋ยวมาตั้งเสากันครับ นี่นะครับเพื่อนๆเสาก็จะตั้งอยู่ตรงกลางประมาณนี้เดี๋ยวผมจะหาไม้ค้ำไว้ก่อนนะครับผม นี่ครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำการนะครับค้ำ ไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ ระดับ นี่นะครับผมได้ระดับแล้วนะครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะตั้งอีกเสาหนึ่งนะครับแล้วก็เท นะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับทั้งสองเสาแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการผสมปูนแล้วก็เทปูนนะครับ ลงที่ฐาน เพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเทมาถึงขั้นตอนการเทกันแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวพรมน้ำนิดนึง เท ด้านล่างก่อนนะครับเกียร์เกียร์ให้ เทแล้วเราก็ปาดปาดนะครับให้เข้าไปข้างใน ครับเพื่อนๆผมก็จะใส่เต็มหน้ายางเลยนะครับเพื่อลดการขังของน้ำนะครับเวลา เกิดน้ำฝนตกหรือว่าอะไรนะครับก็ จะได้ไหลออกไปเลยนะครับไม่ขังอยู่ แล้วก็ปาดให้เรียบๆนะครับ ผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ เทจนเต็มเลยนะครับแล้วก็ปาดเรียบๆนะครับเดี๋ยวก็จะทำทำการเทฐานเสานั้นเหมือนกันกับเสานี้นะครับเพื่อนๆก็ทำเหมือนกันเลย ครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมก็ทำการเทฐานเสาไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอให้แห้งนะครับปูนแห้งแล้วเดี๋ยวก็จะเคลื่อนย้ายนะครับไปตั้งตรงที่ผมจะปลูกบ้านกันนะครับ รอก่อนนะครับรอปูนแห้งนะครับครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับเสาไฟของผมนะครับก็แห้งแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมได้นำการเคลื่อนย้ายมานะครับไว้ที่สวนนะครับตรงที่ผมมีโครงการที่จะปลูกบ้านนะครับตอนนี้ถมดินแล้วนะครับก็แนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะทำเสาไฟนะครับผมแต่ว่าอยู่คนเดียวนะครับแนะนำว่าให้มาทำอยู่หน้างานนะครับเพราะว่าการเคลื่อนย้ายนะครับถึงจะเคลื่อนย้ายได้ก็จริงนะครับถ้าระยะใกล้ๆนี้เราสามารถหมุนๆได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไกลๆนะครับอย่างผมนะครับทำอยู่ในหมู่บ้านนะครับกว่าจะขนออกมาได้นะครับก็ต้องมีคนช่วยยกขึ้นรถนะครับแล้วก็มายกลงนะครับมันก็จะลำบากนะครับแนะนำว่าทำหน้างานโอเคสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับก็ต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆเราไม่ต้องเดินสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะก็แค่เอาติดกับเสาแล้วก็ตั้งเสาไว้นะครับเราก็แค่คลายน็อตนะครับสามตัวแล้วก็สวมเข้าไปบนหัวเสาได้เลยนะครับ ก่อนที่จะยกขึ้นนะครับก็กดปุ่ม on หนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆเพื่อทำการเปิด นะครับ อ่าตอนนี้ไฟติดนะครับเดี๋ยวสักพักจะดับนะครับผมโอเคตอนนี้นะครับก็พร้อมใช้นะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการทำเสาโคมไฟโซลาร์เซลล์นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับงบประมาณที่ผมใช้ในวันนี้นะครับผมซื้อเหล็กนะครับมาเหล็กสองนิ้วนะครับท่อแป๊บสองนิ้วเก้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ปูนอีกหนึ่งลูกนะครับทรายกับหินนะครับก็ใช้ของเก่าที่เหลืออยู่นะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีเวลาทำหรือว่าหาอุปกรณ์ไม่ได้นะครับผมก็เห็นเขามีแบบสำเร็จรูปขายอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดูคลิปวิดีโออื่นๆของผมได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับผม ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ